สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้ากี่โมง วันนี้เราจะได้รับการรายงานมาว่าจะเกิดวาตภัยขึ้นในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้เรามีคุณจิตดีอยู่ในสายแล้ว ขอเชิญคุณจิตดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกิติขณะนี้นะคะดิฉันได้อยู่ที่พื้นที่กำลังจะเกิดวาตภัยนะคะอ่าวาตภัยก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดจากลมแรงผิดปกตินะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ครัวเรือน สิ่งมีชีวิตและพืชผลนะคะอ่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติวาตภัยนะคะอ่าเกิดขึ้นแล้วก็ได้แก่อ่าพายุหมุนเขตร้อนเฮอริเคนมรสุมแล้วก็ไต้ฝุ่นขณะที่วาตภัยยังไม่เกิดขึ้น เราควรเตรียมตัวดังนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารจากการพยากรณ์อากาศ หรือการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉิน จัดเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไว้ล่วงหน้าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งควรมีของจำเป็นต่อไปนี้ ไฟฉายและถ่านสำรอง วิทยุแบบใช้แบตเตอรี่เพื่อติดตามข่าวสาร อาหารแห้งและน้ำดื่มที่เพียงพออย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน ยาสามัญและยาประจำตัว เอกสารสำคัญเช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ใส่ถุงพลาสติกกันน้ำเฉพาะของตัวเองหรือคนใกล้ชิดนะคะ หากขโมยมาควรนำไปคืนก่อนค่ะ เงินสด เผื่อกรณีตู้ เอ ที เอ็ม ใช้งานไม่ได้ โทรศัพท์มือถือและ power bank สำรอง เสื้อผ้า ผ้าห่ม และถุงพลาสติกกันน้ำค่ะ เสริมความแข็งแรงให้บ้านนะคะ ปิดประตูหน้าต่างและซ่อมแซมจุดอ่อน อย่างเช่น หลังคารั่ว และอย่าลืมตัดกิ่งไม้หรือว่าเก็บเศษของต่างๆที่อาจปลิวและทำอันตรายให้กับตัวเองได้ค่ะ ในส่วนของการวางแผนอพยพนะคะ ควรทำความรู้จักเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุด และศูนย์พักพิง หากมียานพาหนะควรเตรียมพร้อมยานพาหนะให้พร้อม เติมน้ำมันให้เต็มถัง ถ้าหากไม่มียานพาหนะไม่ควรไปขโมยของคนอื่นค่ะ
เฮ้ย รถกู
หากเกิดวาตภัย ควรปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ ควรอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง หรือห้องชั้นล่างสุดที่ปลอดภัย อย่างเช่นห้องน้ำหรือว่าห้องเก็บของค่ะ ควรหลีกเลี่ยงห้องที่มีกระจก เพราะว่าลมอาจจะทำให้กระจกแตกได้ค่ะ ควรใช้หมอน ที่นอน หรือว่าหมวกกันน็อกในการป้องกันศีรษะจากเศษซากที่ปลิวออกมาค่ะ ที่อยู่นอกอาคารนะคะ ถ้าหากไม่สามารถเข้าไปในอาคารที่แข็งแรงได้ ให้หมอบต่ำกับพื้นและป้องกันศีรษะค่ะ ไม่ควรอยู่ใต้สะพานหรือว่าทางยกระดับนะคะ อาจจะเกิดการถล่มได้ค่ะ และนี่คือวิธีการหมอบต่ำที่ถูกต้องค่ะ ป้องกันอันตรายจากน้ำท่วมนะคะ ไม่ควรเดินหรือว่าขับรถผ่านเวลาน้ำท่วมนะคะ เพราะอาจจะมีกระแสน้ำแรงหรือว่าถนนขาดได้ค่ะ หากน้ำเริ่มท่วมชั้นล่างของบ้านควรขึ้นไปที่สูง แต่ไม่ควรขึ้นไปห้องใต้หลังคา หรือห้องที่ไม่มีทางออก เพราะอาจจะตายด้วยสาเหตุอื่นก็ได้ค่ะ ดื่มเฉพาะน้ำสะอาดหรือว่าต้มน้ำก่อนดื่มจะปลอดภัยที่สุดค่ะ หลังเกิดวาตภัยควรตรวจสอบความปลอดภัย ไม่ควรออกจากที่พักจนกว่าเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าให้ออกมาได้ และควรระมัดระวังสิ่งกีดขวางต่างๆ อย่างเช่นซากต้นไม้ล้ม ต่อไปเป็นการตรวจสอบบ้านเรือนค่ะ ถ้าหากพบว่าบ้านเรือนมีความเสียหายหนักอย่างมาก ไม่ควรเข้าไปค่ะ ถ้าหากได้กลิ่นแก๊สรั่วหรือว่าไฟฟ้ารั่ว ควรจะออกมาจากพื้นที่นั้น และแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ การขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าหากมีผู้บาดเจ็บให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และแจ้งหน่วยกู้ภัยค่ะ ถ้าหากต้องการความช่วยเหลือนะคะ ให้โทรแจ้งหน่วยงานฉุกเฉินของประเทศค่ะ
เพียงเท่านี้ก็จะสามารถผ่านเหตุการณ์วาตภัยได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการเรื่องเล่าเช้ากี่โมงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ